สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมนะคะ กับพี่น้องพาเฮงสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกของแนวทางสามรัฐนะคะ คลิปแรกของแนวทางสามรัฐนะ พี่น้องยังไม่เคยวางแนวทางสามรัฐนะ วันนี้พี่น้องลงให้เป็นคลิปแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าสามรัฐ จะ มีตัวไหนบ้างนะคะ ก็สามรัฐก็จะ มีอะไรอะคะ รัสเซีย อังกฤษ แล้วก็เยอรมันใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า วันนี้ตัวไหนที่น่าลุ้นที่สุดนะ แนวทางสามรัฐ นะคะ สามรัฐวันที่แปด มีนานะคะ แปดมีนา พี่น้องให้เด่นที่ ห้า แล้วก็เจ็ดนะคะห้าแล้วก็เจ็ดนะ ส่วนตัวเจาะก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าแปด ห้าเก้านะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดสาม นะคะ เด่นห้าเจ็ดเนาะอันนี้เด่นนะคะเด่นห้ากับเจ็ดนะคะ เด่นห้ากับอันนี้สามรัฐ นะ ห้าศูนย์ห้าสองห้าแปดห้าเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแล้วก็เจ็ดสามนะคะทุกตัวต้องกลับด้วยนะคะทุกตัวต้องกลับด้วยห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าสองสองห้านะสำหรับสามรัฐนะคะรัสเซียอังกฤษแล้วก็เยอรมันวันนี้พี่น้องไม่แน่วันนี้รู้สึกรัสเซียจะหยุดมั้งคะเพราะว่าไม่เห็นนี่ไม่เห็นวิ่งเลยค่ะยังยังตัวเดิมของวันศุกร์ที่ผ่านมาอยู่เลยนะสำหรับรัสเซียนะคะวันนี้น่าจะมีเฉพาะอังกฤษแล้วก็เยอรมันนะ ส่วนตัว ทุกตัวเลยนะคะเพราะว่า แปดคู่ค่ะ แปดคู่ไปกลับก็สิบหกเนาะ ไปกลับก็สิบหกนะ อันนี้นะคะสำหรับอังกฤษกับเยอรมันนะพี่น้องคิดว่าวันนี้น่าจะมีแค่สอง สอง สองหุ้นนะคะ สองรัฐเท่านั้นนะวันนี้ไม่สามรัฐนะคะ ถ้าจะ เลือกนะคะระหว่างอังกฤษนะคะอังกฤษถ้าห้าก็จะเป็นห้าศูนย์ห้าสองนะห้าศูนย์ห้าสองแล้วก็เจ็ดสองเจ็ดสามถ้าเป็นเจ็ดนะคะส่วนเยอรมันน่าจะเป็นห้าแปดห้าเก้ากับเจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะ อันนี้พี่น้องคิดว่านะคะแต่ว่าจริงๆก็ จัดหมดก็ได้นะคะ การพลาดนะ พี่น้องก็ไม่แม่นไม่ไม่เป๊ะไม่ปังอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าถ้ามาน่าจะมาประมาณนี้นะ หรือจะวิ่งจะรูดก็ได้นะคะ วิ่งห้าวิ่งเจ็ดนะ รูดห้ารูดเจ็ดนะคะสำหรับอังกฤษแล้วก็เยอรมันวันนี้ นะยังไงก็ แนวทางอันนี้เป็นแนวทางแรกนะคะ เป็นวันคลิปแรก ก็มาลุ้นกันนะอ่าวันแรกก็ เอาแค่พอหนุกๆก่อนแล้วกันนะคะ แค่พอหนุกๆก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งมากนะ เป็นวันแรกของพี่น้องนะคะ ลองดูเนาะว่าจะมาไหม นะคะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆ นะคะ ขอให้ทุกท่าน เฮงๆ ปังๆนะคะ อ่า นี่ นะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจพี่น้องด้วยการกดไลค์กดติดตาม นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปพี่น้องพาเฮงนะสำหรับหุ้นดาวโจนส์ก็เดี๋ยวพี่น้องก็ลงให้เวลาเดิมนะคะ เวลาไม่เกิน ประมาณห้าทุ่มเวลาไทยนะคะ แล้วก็ห้าโมงเย็นเวลายุโรปนะ ก็จะลงให้ประมาณนี้ทุกเป็นประจำนะคะ จันทร์ถึงศุกร์เช่นเดิมนะสามรัฐก็มีจันทร์ถึงศุกร์เนาะเหมือนกันนะคะ หุ้นสามรัฐและหุ้นดาวโจนส์เขาจะมีเฉพาะจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เดี๋ยวใครที่ชอบลุ้นดาวโจนส์ก็ ห้ามพลาดนะคะ อย่าลืมติดตามสัปดาห์ที่แล้วก็เข้านะคะ เฮงๆปังๆต่อเนื่องนะ สามารถดูคลิปย้อนหลังได้ ส่วนสามรัฐเราก็มาลุ้นกันค่ะสำหรับคลิปแรกวันนี้ของพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะขายหน้าพี่น้องหรือเปล่านะคะ สำหรับหุ้นสามรัฐ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อน ขอทุกคนเฮงๆปังๆ มีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรง และเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ